ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า เด็กหายในสวนสาธารณะ ก้อง ชายหนุ่มวัยทำงาน ชอบไปวิ่งออกกำลังกายตอนค่ำๆที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน เพราะอากาศเย็น คนไม่พลุกพล่าน คืนหนึ่ง เขาวิ่งผ่านสนามเด็กเล่นร้าง ที่มีเพียงแสงไฟถนนสลัวสลัวส่องถึง ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงหัวเราะใสๆของเด็กดังมาจากชิงช้า ก้องชะลอฝีเท้า เห็นเด็กผู้หญิงในชุดขาว นั่งแกว่งชิงช้าเบาๆ เด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้น ยิ้มแล้วเอ่ยว่า พี่คะ ช่วยพาหนูกลับบ้านที ก้องเหลียวมองรอบๆ ไม่เห็นผู้ใหญ่สักคน ทั้งสวนสาธารณะว่างเปล่าเงียบงัน เขาเริ่มเดินเข้าไป แต่หัวใจกลับเต้นแรงผิดปกติ พอเขากระพริบตาอีกที ชิงช้าว่างเปล่า เสียงหัวเราะกลับดังขึ้นอีก คราวนี้ดังจากด้านหลัง เขาหันกลับไป ไม่มีใคร แต่เสาไฟถนนใกล้ๆสะบัดวูบวูบเหมือนมีใครวิ่งผ่าน ก้องรีบวิ่งหนีออกจากสวนสาธารณะ หัวใจเต้นแรงไม่หยุด ตั้งแต่คืนนั้น เขาไม่เคยไปวิ่งที่สวนสาธารณะอีกเลย และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ เขาจะขนลุกจนพูดไม่ออก ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอน ในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ